นมผสมสำหรับทารกและเด็กเล็ก มีกี่ประเภท และคุณพ่อคุณแม่มีวิธีเลือกให้เหมาะกับลูกเราอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบไปฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอนุชจากเพจครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชนะคะ วันนี้หมอนุชมีเรื่องนมผสมมาฝากนะคะ นมผสมที่ใช้ในทารกและเด็กเล็กเนี่ยก็จะแบ่งเป็นใหญ่ๆได้สี่ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือ Infant Formula เนาะหรือนมผงดัดแปลงสำหรับทารกนะคะ ซึ่งใช้ได้ในทารกแรกเกิดจนถึงอายุประมาณหนึ่งขวบนะ ซึ่งนมสูตรนี้ทางบริษัทนมเนี่ยก็พยายามจะให้เหมือนนมแม่มากที่สุดนะคะ แต่ยังไงก็ไม่เหมือนเนาะ เพราะว่านมแม่เนี่ยก็จะมีสารฮอร์โมนต่างๆนะคะ แล้วยังมีสารเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ลูกเนาะ ทำให้เหมือนแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อโปรตีนเนาะ ชนิดของโปรตีนและอัตราส่วนนะคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลแลคโตส มีการเติมวิตามินและเกลือแร่นะคะ ก็มีการเติมสารที่มีผลการศึกษาว่าช่วยพัฒนาด้านสมองเนาะ สูตรทั่วๆไปใช่ไหมทีนี้มันก็จะมีแยกย่อยไปอีกนะคะ กรณีที่เด็กมีปัญหาเรื่องท้องอืด ปวดท้องโคลิกนะคะ หรือท้องผูกหรือแหวะนมนะคะ ก็จะมีสูตรเฉพาะที่เรียกว่าสูตรสบายท้องเนาะ ซึ่งตามท้องตลาดนะคะ ก็อาจจะลงท้ายด้วย Gentle Care เนาะ หรือไม่ก็ Comfort นะคะ ซึ่งพวกสูตรพวกนี้ก็จะผสมพวกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เนาะ อาหารจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะคะ หรือพวกไฟเบอร์เนาะ อาจจะมีพวกโอลิโกแซคคาไรด์ที่ทำให้อุจจาระนิ่มนะคะ แล้วก็ผสมไขมันห่วงโซ่ขนาดกลางนะคะ หรือ เอ็ม ซี ที ซึ่งจะย่อยและดูดซึมได้ง่าย ในเด็กที่มีปัญหาเรื่องการย่อยน้ำตาลแลคโตสนะคะ อาจจะทำให้ท้องอืดเนาะ หรือท้องเสียนะ บางสูตรก็จะลดอัตราส่วนของน้ำตาลแลคโตสลงนะคะ หรือบางสูตรเนี่ยก็อาจจะไม่มีเลยนะคะ เป็นแลคโตสฟรีนะคะ อันนี้ก็ใช้ในเด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้นะ สูตรที่สองที่เฉพาะนะคะ ก็เป็นเด็กที่มีปัญหาอาจจะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับภูมิแพ้นะ อาจจะครอบครัวมีประวัติโรคภูมิแพ้นะคะ หรือเคยรับประทานนมสูตรปกติแล้วมีปัญหามีผื่นหายใจคลืดคลาดนะคะ หรืออาเจียนหรือถ่ายเป็นมูกปนเลือดเนาะ อันนี้ก็สงสัยว่าเอออาจจะแพ้โปรตีนนมวัวนะ ก็จะมีสูตรเฉพาะที่เอ่อโปรตีนในสูตรนี้ก็จะผ่านการย่อยนะคะ ก็จะเรียกว่าสูตร เอช เอ หรือสูตรสูตรเปปตินะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแพ้ชนิดรุนแรงก็จะมีสูตรที่โปรตีนเนี่ยย่อยละเอียดเลยนะคะ ก็จะเป็นอีกสูตร อีกสูตรหนึ่งก็เป็นสูตรสำหรับเด็กที่น้ำหนักน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมที่ให้พลังงานมากกว่านมสูตรปกตินะคะ อันนี้ก็เป็น Infant Formula ประเภทที่สองนะคะ ก็เป็นสูตรต่อเนื่องหรือเรียกว่า Follow up Formula อันนี้ก็ใช้ในเด็กอายุ หก เดือนขึ้นไปนะคะ จนถึงอายุ สาม ขวบเนาะ สูตรนี้ก็จะต่างจากสูตรแรก Infant Formula ที่ใช้เลี้ยงเด็กแรกเกิดตรงที่มี ปริมาณโปรตีนมากกว่านะคะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตบางยี่ห้อเนี่ยก็อาจจะผสมน้ำตาลตัวอื่น นอกจากน้ำตาลแลคโตสนะ แล้วก็จะมีไขมันน้ำมันพืชผสมเข้าไปนะคะ แล้วก็มีการเติมวิตามินและเกลือแร่นะคะ สูตรนี้ในท้องตลาดจะเขียนว่าเป็นอาหารเสริมชนิดครบถ้วนสำหรับเด็กนะคะ ส่วนนมประเภทที่สามนะคะ ก็เป็นนมผงครบส่วนเนาะ กรรมวิธีการทำเนี่ยเขาจะทำนำนมสดมาทำน้ำให้ระเหยนะคะ เพราะฉะนั้นชนิดนี้โปรตีนก็จะสูงเนาะ แล้วก็มีการเติมวิตามินและแร่ธาตุ สูตรนี้ก็ใช้สำหรับเด็กอายุหนึ่งปีขึ้นไป มีราคาค่อนข้างแพง ดังนั้นถ้าเกิดว่าลูกเราเนี่ยรับประทานอาหารได้ครบห้าหมู่เนาะ เจริญเติบโตปกติดี จำเป็นต้องรับประทานสูตรนี้นะ นมเป็นพวกนมกล่อง ยู เอช ที เสริมแทนนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ก็ใช้ได้ในเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไป สามประเภทที่กล่าวมาก็เป็นนมผงเนาะ การชงหรือผสมนมผงพรก็จะมีสองขนาดเนาะ ทั่วไปเป็นขนาดใหญ่ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่โดยทั่วไปเนี่ยก็จะผสมน้ำ หกสิบ ซีซี หรือ สอง ออนซ์นะคะ ขนาดเล็กก็จะผสมน้ำ สามสิบ ซีซี หรือ หนึ่ง ออนซ์ อันนี้ก็ต้องดูตามข้างกระป๋องหรือข้างกล่องนะ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อก็จะชงไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนนมประเภทที่สี่ก็เป็นนมสดหรือนมดัดแปลงต่างๆนะคะ อันนี้ก็อย่างที่ขายตามท้องตลาดนะคะ ก็จะเป็นนมกล่อง ยู เอส ที Pasteurized Sterilized นะ ซึ่งคุณค่าทางอาหารเนี่ยก็เหมือนเหมือนกันนะคะ แต่บางยี่ห้อเนี่ยก็อาจจะเติมกลิ่นเติมความหวานเข้าไปนะคะ อันนี้จริงๆเนี่ยอยากให้หลีกเลี่ยงเนาะ เพราะว่าไม่อยากให้เด็กติดหวานกับฟันผุนะคะ นมอีกชนิดหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็เป็นนมถั่วเหลืองนะคะ นมถั่วเหลืองเนี่ยก็คือใช้ให้เด็กรับประทานได้เนาะ โดยต้องอายุหนึ่งปีขึ้นไปนะคะ แล้วเลือกที่น้ำตาลต่ำหรือไม่เติมน้ำตาลนะคะ อีกประเภทหนึ่งก็เป็นนมพร่องไขมันหรือนมไขมันต่ำนะคะ ซึ่งสูตรเนี้ยก็ใช้ได้นะคะในเด็กที่อายุสองปีขึ้นไปที่อาจจะมีปัญหาน้ำหนักเกินหรือเป็นไขมันในเลือดสูงนะ ก็มีทั้งหมดสี่ประเภทนะคะที่ใช้ใน ทารกและเด็กเล็กเนาะ นมที่ไม่ควรให้เด็กรับประทานนะคะ ก็คือนมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวเนี่ยก็เกิดจากนมสดหรือนมพร่องมันเนยมาเติมแบคทีเรียนะคะ แลคโตบาซิไล ซึ่งแบคทีเรียเนี่ยก็จะเปลี่ยนน้ำตาลแลคโตสเป็นกรดแลคติกนะคะ ทำให้มีรสเปรี้ยวเนาะ เออ ก็จะมีการเติมน้ำตาลไปให้มีรสหวานเนาะ เติมกลิ่นไปอาจจะเป็นผลไม้อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งสามารถให้เด็กรับประทานได้นะคะ แต่ต้องปริมาณจำกัดเนาะ ไม่เกินหนึ่งกล่องต่อหนึ่งวันนะคะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็มีโครงการเด็กไทยไม่กินหวาน ก็สอนวิธีฉลากข้างกล่องนะคะ เราก็ดูชนิดของน้ำตาลเนาะ ถ้ามีการผสมน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลซูโครสหรือน้ำตาลอื่นๆนะคะ ก็ ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขียนว่าปราศจากน้ำตาลทราย แต่เราก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่ามีการผสมน้ำตาลอย่างอื่นหรือไม่นะคะ และถ้าเกิดว่าไม่มีการผสมทั้งซูโครส กลูโคส ฟรุกโตส corn syrup นะคะ แต่มีการผสมโอลิโกแซคคาไรด์เนาะ เราก็อาจจะต้องมาดูปริมาณคาร์โบไฮเดรตโดยรวมนะคะ ว่าไม่เกิน แปด กรัมต่อนม หนึ่งร้อย ซีซี นะ จะทำให้ได้ปริมาณคาร์โบไฮเดรตได้ชนิดของน้ำตาลที่เหมาะสมนะ สำหรับคลิปนี้หมอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ในการเลือกนมให้ลูกๆนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ